ทั่วโลกยังมีการลงโทษประหารชีวิตนักโทษ เมื่อกลางเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การนิรโทษกรรมสากล ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ระหว่างประเทศ ด้านการปกป้องด้านสิทธิมนุษยชนทั่วโลก หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ ไอ ได้เผยแพร่รายงานที่ชื่อว่า Global Report Death Sentences and Executions สองพันยี่สิบสี่ รายงานนี้นำเสนอว่าตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานการลงโทษด้วยการประหารชีวิตนักโทษทั้งโลกใน สิบห้า ประเทศถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ราย ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดในรอบ เก้า ปีหรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ยังเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงร้อยละสามสิบสอง โดยยอดที่เพิ่มส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศอิหร่าน ชาอุดีอาระเบียและอิรัก ซึ่งทั้งสามประเทศคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเอ็ด ของยอดการลงโทษด้วยการประหารชีวิตนักโทษทั้งโลก นอกจากนี้ยอดยังเพิ่มขึ้นในอียิปต์สิงคโปร์และเยเมนด้วย อย่างไรก็ดีรายงานระบุว่ายอดการลงโทษด้วยการประหารชีวิตนักโทษข้างต้นในความเป็นจริงมากกว่าที่รายงาน เพราะยังไม่รวมผู้ที่ถูกประหารชีวิตในจีน ซึ่งมีหลายพันคน ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับโทษประหารถือเป็นความลับของรัฐ นอกจากนี้ยังมีอีกจำนวนหนึ่งในเวียดนามและเกาหลีเหนือ นอกจากนี้รายงานยังเห็นว่าการลงโทษด้วยการประหารชีวิตนักโทษในหลายประเทศละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและไม่มีความโปร่งใส องค์การนิรโทษกรรมสากล เอ ไอ ติดตามเรื่องสิทธิมนุษยชนทั่วโลกมีสำนักงานหลายแห่ง ซึ่งไทยก็มีสำนักงานของ เอ ไอ และเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.